สวัสดีครับ เรากลับมาอยู่กันใน Pet Simulator นะครับ กับอัปเดตครั้งใหญ่ครบรอบ 1 ปีนะฮะ เมื่อคืนที่มีอัปเดตมาผมทำคลิปรีวิวไปแล้วนะฮะแบบรวดเร็วนะครับ เรามาสรุปกันอีกรอบหนึ่งนะฮะว่าอัปเดตนี้มีอะไรบ้างนะครับ หลักๆเลยก็คือโซนใหม่ที่ชื่อว่า Hardcore นะครับ จะเรียกว่าเป็นโซนใหม่ก็ไม่ได้นะ จะเรียกว่าเป็นเกมใหม่ก็ไม่ได้เพราะว่าทุกอย่างมันเหมือนเดิมหมดเลยนะฮะ นี่คือโซน Hardcore นะครับ ที่ว่าเหมือนเดิมเพราะว่าสัตว์เลี้ยงเหมือนเดิมหมดเลย ทุกตู้นะฮะ โดยที่สัตว์เลี้ยงในโซนนี้นะฮะถ้าเกิดเปิดมาเนี่ยจะมีหน่วยเป็น Hardcore นะครับ หน่วยพลังนะฮะ ซึ่งหน่วย Hardcore เนี่ยถ้าเกิดใช้ในโซนเดียวกันเนี่ยมันก็จะปกตินะครับไม่มีอะไร พลังไม่ได้สูงมาก มีเอฟเฟกต์ด้วยนะฮะ เป็นคล้ายๆกับเป็นควันขึ้นมา ถ้าเป็น Hardcore นะครับ คือเจ้า Hardcore นะครับถ้าเกิดใช้ในโซนเดียวกันเนี่ยที่เป็น Hardcore ก็จะพลังประมาณนี้นะฮะ คือเป็นพลังเหมือนเริ่มต้นใหม่เลย แต่ถ้าเกิดเอาตัว Hardcore นะครับไปใช้ในโซนปกติโซนเดิมนะฮะเขาบอกว่าพลังจะสูงกว่าเป็น trillion นะครับ คือเจ้าตัวแมวตัวนี้เนี่ย ตัวแมวที่อยู่ในโซนเดียวกันนะครับ ที่เราใส่อยู่ตัวนี้ ถ้าไปเปิดในตู้ธรรมดานะครับ ก็จะมีพลัง 3 เหมือนกัน แต่ว่าไม่มีคำว่า Hardcore นะฮะ แต่ถ้าเกิดเป็น Hardcore เนี่ยเป็นเลข 3 หมายความว่าจะมีพลังสูงกว่าเป็น trillion นะครับ นั่นหมายความว่าตัวนี้คือมีพลัง3 trillion ถ้าเทียบกับตัวเดียวกันในโซนนู้นนะฮะ ถ้าเอาตัวนี้ไปใช้ขุดในโซนนู้นก็คือ OP ไปเลยนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่มีประโยชน์นะ เพราะว่าโซนนู้นเนี่ยคือเราปลดล็อกหมดแล้ว ไม่เหลืออะไรแล้วนะฮะ ก็ไม่รู้จะสูงกว่าไปทำไม ในเมื่อของเดิมมันหมดแล้ว อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ผู้เล่นรู้สึกว่าอัปเดตมาเหมือนไม่มีอะไรนะ เพราะว่าสัตว์เลี้ยงเรามีหมดแล้วไง ยกเว้นถ้าเกิดอยากเล่นอีกรอบหนึ่งเพื่อไปปลดล็อกตัวที่แบบเก่งๆ ที่เป็น Hardcore นะฮะ แต่มันก็ไม่ค่อยจูงใจเท่าไหร่อ่ะในความรู้สึกผมนะ มันดูธรรมดามาก เนี่ยฮะ ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลยนะครับ แค่ฟ้ามืดลง อ่ะ นี่คือผมต้องฟาร์มนะฮะ อีก 50 ล้าน 250 ล้าน เพื่อไปโซนอื่นนะครับ จนกว่าจะปลดล็อกทั้งหมดนะฮะ คือที่ผมอยากรู้เนี่ยคือที่ Pixel World จะมีตัวเจ้า Pixel Cat นะครับ เพราะว่าตัวใหญ่ที่เรามีอยู่ที่เราฟาร์มมาเนี่ยไม่มีประโยชน์เลยนะ พลังการขุดเนี่ย ถึงแม้ว่าจะมี Best Friend ก็ตาม แต่ว่ามันเหมือนไม่ค่อยได้ช่วยนะครับ อาจจะต้องเป็นตัวใหญ่ที่มีคำว่า Hardcore หรือเปล่า ซึ่งถ้าเกิดเป็นไปได้ก็คือน่าจะมีแค่ตัวเดียวตอนนี้ น่าจะเป็น Pixel นะครับ เจ้า Pixel Cat ที่อยู่ใน Pixel World แต่ว่าต้องฟาร์มใหม่ทั้งหมดเพื่อมาถึงตรงนี้ โอ้มันยากมาก <laughs> มันต้องเล่นใหม่ทั้งหมดเลย จากที่เราเล่นมาเป็นปีนะฮะ คือมาเริ่มเล่นใหม่หมดเลย อ่ะ แต่ผมมีแผนอยู่ คือเรามีสัตว์เลี้ยงที่เป็น Exclusive นะครับ ที่เราเปิดมา ผมว่าผมจะไปที่ตลาดเอาไป trade ตัวที่เป็น Hardcore นะครับ คือจะได้ไม่ต้องมานั่งฟาร์ม หาตัวที่แบบพลังสูงๆนะฮะ มาฟาร์มแทน อ่ะ แต่ก่อนอื่นนะครับ ผมมี gift อยู่นะครับ เป็นของขวัญที่เขาให้มาครบรอบ1ปี รู้สึกว่าตอนนี้จะไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าเพิ่งอัปเดตไปเมื่อกี้ เหมือนจะปิดไปแล้ว ถ้าเกิดเข้ามาในเกมตอนนี้คือจะไม่ได้รับแล้วนะฮะ1 Account ได้ 1 อันนะครับ อันนี้คือ Account สำรองของผมนะฮะ อีก 4 อัน รวมมาแล้วเป็น 5 อันนะครับ อ่ะ มาลองเปิดดู อันแรก โอ้ rainbow ว้าว Rainbow Party Cat อ่ะตัวนี้ฮะ เป็น companion นะครับ แล้วก็ไม่มี hardcore ด้วย เป็นตัวปกตินะครับ ได้เป็น rainbow มาดูซิ นี่ Rainbow Party Cat แต่ตัวเล็กนะ อ่ะ ต่อไป เห็นแล้ว ตัวธรรมดา เนี่ยมันมีขอบดำนะฮะ Party Cat Exclusive ธรรมดาอีกแล้ว โอ้ golden <laughs> ได้ครบเลย golden rainbow ธรรมดา แต่ไม่ได้ตัวใหญ่ โอเค 5 ตัวฮะ Party Cat เอาไว้ trade rainbow golden ธรรมดา ขาดแค่ตัวใหญ่ จริง ๆ มันมี bug อยู่ด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าเขาแก้ไปหรือยังนะ อัปเดตเมื่อกี้ คือเป็น bug ที่แบนผู้เล่นแบบมั่วเลยนะฮะ เห็นเขาว่าถ้าเกิดไปเปิดสัตว์เลี้ยงที่เป็นแฟนตาซีเนี่ย โลกแฟนตาซีที่เป็น hardcore นะฮะ คือถ้าเกิดเปิดอยู่อาจจะโดนแบนได้เลยนะครับ คือแบนมั่วไปเลยอะเห็นมีโดนแบนหลายคนเลยนะฮะ ไม่รู้แก้ไปหรือยัง แต่ช่างมันไม่เป็นไร เรา trade ก่อน trade จะโดนด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้ มีขายอะไรบ้าง โอ้ยเพื่อนซื้อไปหมดแล้วเอาแต่ตัวเดิมนี่ เออผมไม่รู้ว่าที่โซน hardcore มีพ่อค้ามาขายหรือเปล่านะ แต่อันนี้คือตัวธรรมดานะครับ ไม่ใช่ hardcore ไม่มี HC ผมว่าคนไม่ค่อยฟาร์มกันแน่เลยอะเพราะว่าคงไม่มีใครอยากเล่นเหมือนเดิมซ้ำสองนะ <laughs> ใช่ไหม น่าจะไม่ค่อยมีใครฟาร์มแน่เลยโซนใหม่ ให้ gift เหรอ What กี่อันเนี่ย เพื่อน5 อัน เอาโอ้ เอายังกดไม่เสร็จเลย <laughs> ทำไมผมกลายเป็น noob เกม bug ใช่ไหมเนี่ย ห้องนี้มีไหม hardcore ไม่เอาอ่ะ ตัวใหญ่ไร้ค่ามากตอนนี้ อยากได้ hardcore เพชร นี่ของเพื่อนมีตรงนี้ ไม่รู้เขาจะ trade หรือเปล่า สัตว์เลี้ยง hardcore 2,000 พลัง 2,000 ไม่เอาอ่ะ เอาหลักหมื่นจริงๆถ้าเกิดผมเล่นไปถึงโซนตรงนู้นได้ แล้วก็เอามา trade น่าจะมีคน trade อยู่นะ เพราะว่าน่าจะมีคนขี้เกียจเล่นนะครับ เอามา trade ตัวใหญ่แต่ก็ไม่มีความหมายอ่ะ เพราะตัวใหญ่ผมก็ไม่ได้อยากได้แล้วตอนนี้ มันใช้งานไม่ได้ไง อยากได้อะไรที่ใช้งานได้ จะได้ไม่ต้องฟาร์ม hardcore แต่ว่าหลักร้อยนะฮะ ไม่เป็นไรเพื่อน ต้องการหลักหมื่นขึ้น อ่ะ น่าจะไม่มีนะฮะ ลองมาหลายห้องแล้ว ไม่ค่อยมีใครฟาร์ม Hardcore Pet เลยครับ น้อยมาก น่าจะเล่นกันแค่ช่วงแรก แล้วก็ไม่ฟาร์มแล้วขี้เกียจแล้ว เคยเล่นไปแล้วไง ไม่รู้อะไรโดนใจเขาเหมือนกันนะ เอา map เดิมมาทำใหม่อีกรอบหนึ่ง คืออย่างน้อยๆเป็นโซนใหม่ที่แบบครบรอบ1ปีเหมือนฮาโลวีนก็ได้เหมือนตอนคริสต์มาสก็ได้นะ ไม่ต้องโซนใหญ่ คงต้องฟาร์มเองละ เพราะว่าไม่มีใคร trade เลย เราต้องเปิดสัตว์เลี้ยงที่ ค่อนข้างจะโอเคหน่อยสักตัวหนึ่งแล้วกัน ตรงนี้ เอามาตัวหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวเปิด gift นะฮะ ได้เป็น camel เจ้าอูฐ กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย 40% รับ gift เป็นเงินของโซนนี้ นี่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 ไปอย่างเร็ว อ่ะฮะ ต้องใช้วิธีนี้ครับ ฟาร์มเหรียญเองไม่น่าจะ work นานมาก 30 ล้าน ตรงนู้น50 ล้านใช่ไหม เฮ้ย ขอเหรียญโซนนี้ ไม่เอา gem ขอเหรียญโซนนี้เยอะๆหน่อย 50 ล้านแล้ว ไป เปิดโซนนู้นกัน มันดูลำบากยากเย็นจริงๆ โอเค มาเปิดโซนนี้ ฟาร์มตรงนี้ได้เยอะไหม ดูสิ โอ้ยหลักหมื่นเอง โอ้ยน้อยมาก กว่าจะได้250 ล้าน ขอเหรียญเยอะๆหน่อย ไม่เอา gem ไม่เอา gem ขอเหรียญ20 ล้าน 25 ล้าน ของสุดท้าย โอ้โห น้อยมาก 35 ล้าน ฟิวส์ได้ไหม รวมได้หรือเปล่า ผมลืมไปเลย รวมสัตว์เลี้ยง เจ้าช้างได้กี่ตัวแล้ว เจ้าช้าง พลังหลักร้อยนะฮะ 1 2 3 4 5 ขาดอีกตัวหนึ่ง อุ้ย rainbow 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 ตัวไหน 900 <laughs> พลังน้อยนิด อันนี้ออกไป ออกไป วัด เฮ้ย ใช้แค่6ตัวไม่ใช่เหรอ อันนี้6ตัวได้ 55% โอ้ยใช้ gem 45,000 เลย อ๋อ ที่เขาบอกว่าใช้สัตว์เลี้ยงเยอะขึ้นก็คือ เพิ่มมาเท่าตัวหนึ่ง ต้องใช้12ตัวถึงจะเป็นเรนโบว์ฮะ อู้ ถ้าเกิดผมรวมตอนนี้เลย 55% เฟลไหม เฮ้ย ได้ โชคดีมาก ฟุก พลังเท่าไหร่ เจ้าช้างเรนโบว์668 อ๋อถึงชื่อว่า hardcore ใช่ไหมฟาร์มยากกว่าเดิม ฟาร์มยากกว่าเดิมเยอะมาก ตู้ฟิวส์ เผื่อฟุกรวมได้ ลองรวม3ตัวนี้ รวมเป็น เฮ้ย ได้ค้างคาวเหรอ ได้ตัวไหนมาตัวนี้408ฟิวส์ได้รวมได้ แต่มันก็เสี่ยงอยู่3ตัวนี้ล่ะ ได้มาเป็น นี่เจ้าอูฐ ได้เป็นเจ้าอูฐตัวหนึ่ง เขาคงดักทางไว้แล้วอ่ะใครที่ฟาร์มตัวใหญ่เยอะๆไม่ได้ผลหรอกเล่นใหม่เล่นใหม่ คือเล่นใหม่ได้นะถ้าเกิดเป็นสัตว์เลี้ยงใหม่ แต่นี่สัตว์เลี้ยงเดิมหมดเลย เปลี่ยนท้องฟ้าให้เป็นสีดำ เดี๋ยวนะถ้าเรารวม ตัวที่เป็น hardcore กับตัวที่เป็นตัวธรรมดา ตัวดีๆได้ไหม รวมไม่ได้กับพวกนี้ กดแล้วหายไปเลย แยกกันครับ โอ้ แล้วเอาไปทำเป็น Dark Matter ได้ไหม เฮ้ยได้นี่ ได้ มันมีตู้ Dark Matter อยู่ที่ตลาด ใช่ ตู้ทำ Dark Matter ที่ตลาดอันนี้ใช่ไหม เพราะว่าเรายังปลดล็อกโซนไม่ได้นะฮะแต่ว่าน่าจะใช้ได้ ทำให้เป็นเฮ้ยได้นี่ไง เรามีก้อนหินอยู่ ทำได้ครับ 750,000 12 วัน What โอ้โห อันเดิมเคลมก่อนลืม12 วัน <laughs> ราคาขึ้นด้วย 1,300 Robux โอ้โห 1,300 Robux นะครับเจ้าก้อนหิน ตัว Dark Matter ในโซนที่เป็น hardcore นะครับ พลังจะเท่าไหร่ มาดูซิ ได้ไหมมาไหม มาครับ 3,000 พลังแค่ 3,000 โอ้ my god อ่ะ ไปลองใช้งานดู อ่ะลองดูนะฮะอันนี้คือตู้โซนเก่านะครับสัตว์เลี้ยง hardcore ที่เป็น Dark Matter นะฮะ ตัวเดียว อุ้ย เขาเพิ่มพลังอันนี้หรือเปล่า เป็น Quadrillion แต่ก็ยังเร็วอยู่ดีครับแค่ตัวเดียวฮะ พลัง 3,000 ในโซน hardcore 300 กว่าล้านใช้แค่ตัวเดียวขุด เก่งในโซนนี้ แต่ในโซนนู้นคนละเรื่อง <laughs> เล่นยากขึ้นเยอะ แต่มันไม่มีอะไรจูงใจไงปัญหาคือมันสัตว์เลี้ยงมันเหมือนเดิมอ่ะ คงต้องฟาร์มอย่างนี้ไปเรื่อยๆฮะ เพื่อปลดล็อกดูว่าโซนที่เหลืออยู่ที่อัปเดตมาใหม่มีอะไรมาเพิ่มเติมบ้าง อาจจะมี secret อยู่นะครับ โอเค คลิปนี้ประมาณนี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ